มัน ตัวนี้บอกว่าให้หา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output ก็คือความสูงของของเหลว ความสูงของของเหลวในถังใบที่ 2 ต่อ input ตัวที่ 1 และก็ output เดิมต่อ input ตัวที่ 2 เนี่ยค่ะ ฉะนั้นจะหา S 2สัมพันธ์ได้กับ input ทั้งสองตัวที่มาอยู่ในถังใบที่ 1 เนี่ย คุณก็ต้องเริ่มทำ unsteady state mass balance ตั้งแต่ถังใบที่ 1 ไป ถูกไหมคะทำแบบถังใบที่ 1 เสร็จเราค่อยมาทำถังใบที่ 2 อ่ะ เริ่มทำเลย เก่งแล้วเนี่ย ตัวนี้เอาอะไรคูณอะไรนะ in มีกี่ตัวถังใบที่ 1 in มีกี่ตัว สองตัว เอ้ย เออ in มีตัวเดียว เอามีกี่ตัว เอามีสองตัว อ้าว in ตัว in เดี๋ยวนะ unsteady state mass balance หน่วยต้องเป็น มวลต่อเวลา ใช่ไหมคะ เอาอะไรคูณกันถึงได้มวลต่อเวลา ต้องมี F แน่นอน ถูกไหมคะ F เป็นคนให้เทอมต่อเวลา คูณกับโร พอไหม พอ ต่อไป out ตัวที่ 1 out ตัวที่ 2 เท่ากับ ใช่ไหมคะ เขียน M1 ทำยังไงนะ ถึงจะทำให้ M1 อยู่ในรูป H1 ให้ได้ เพราะคุณรู้ว่าถังใบที่ 1 output คือ H1 ทำยังไง M1 กับ H1 มันจะไปสัมพันธ์กันได้ คุณรู้ว่า rho มีค่าเท่ากับ M ใช่ไหมคะ ถูกไหมอ่ะ ฉะนั้น M1T ก็มีค่าเท่ากับ rho คูณ V1T แต่คุณรู้ว่า density มันคงที่เนาะ density มันคงที่อยู่แล้ว V1 ปริมาตรของถัง ปริมาตรของถังคงที่ไหม ปริมาตรของถังคงที่ไหม จะคงที่ก็ต่อเมื่อ H1 คงที่แต่ H1 ถึงคงที่ไหม ไม่คงที่ ฉะนั้นปริมาตรของของเหลวในถังคงที่ไหม ไม่คงที่ ฉะนั้น V1 มีค่าเท่ากับ A1 ถูกไหมคะ A1 คงที่ไหม ก้นถัง คงที่นะเพราะว่าถังคุณไม่ใช่ยุบหนอพองหนอยุบยุบพองพองมันคงที่ตลอดเวลาฉะนั้น A เนี่ยก็คืออีตัวพื้นที่ก้นถังคงที่คูณกับ H เพื่อที่จะได้เป็นปริมาตรของของเหลวถูกไหมคะแต่ H น่ะคือตัวที่ไม่คงที่เพราะระดับมันขึ้นลงขึ้นอยู่กับวาล์วตัวนี้ใช่ปะ ฉะนั้นคุณก็เลยรู้ว่า M1T มีค่าเท่ากับตัวนี้ฉะนั้น dm1t by dt ก็จะมีค่าเท่ากับ rho A1 dH1t by dt นั่นเอง คุณก็ตัวนี้เข้าไปแทนในนี้ นะคะก็จะได้เป็น ของเหลว density คงที่ ตัดกันหมดนะคะ เป็นสมการที่หนึ่งสวยงาม เรารู้แหละว่ายังไงก็ตาม F1 ของเราอ่ะมันจะต้องสัมพันธ์กับ H1 แน่นอน นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองคร่าวๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ลีเนียร์ เราอย่างนี้ละกันไปทำตัวแปรในนี้ให้อยู่ในรูปของ deviation variable ก่อน นะคะ ทำให้เป็น deviation variable โดยการพิจารณา สภาวะเริ่มต้น เป็นสภาวะคงตัว นะคะก็จะได้เป็น จากนั้นก็สมการที่1ตั้งลบสมการที่2ได้ แล้วเราก็ไปนิยามสภาวะเริ่มต้นเป็นโทษทีค่ะเราไปนิยาม deviation variable ของเรานะคะ จะได้เป็น f ใหญ่เนาะ และ แล้วเราก็แทนเข้าไปในสมการของเรา เป็นสมการที่ 3เราจะมาดู F ละ เรารู้ว่า F1 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ดูถังเราต่อแบบนี้ เราก็มีวาล์ว F1 อยู่ตรงนี้ อันนี้ของเหลวสูง H1 อันนี้ของเหลวสูง H2 อันนี้คือ P1 นี่คือ P2 เดลต้า P ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ P1 ลบ P2 ใช่ไหมคะ เดลต้า P ของ F1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ P1 ลบ P2 นะคะ ฉะนั้นมาดู P1 P1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ P1 มีค่าเท่ากับ PA ที่กดของเหลวตัวนี้ บวกกับความดันที่สืบเนื่องมาจากของเหลวสูง H1 ฉะนั้น P1 จะมีค่าเท่ากับ PA บวก rho GH1T P2 บ้าง P2 ของเราก็เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกปล่อยสู่บรรยากาศ มันไม่ได้มีค่าเท่ากับ PA มันมีค่าเท่ากับนี่เลย PA บวกกับน้ำหนักของของเหลวที่มีความสูง H2 ฉะนั้นตอนนี้เดลต้า P เรามีค่าเท่ากับ P1 ลบ P2 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ PA บวก rho GH1T ลบ PA ลบ rho GH2T PA A เดียวกัน A absolute H absolute ความดันบรรยากาศนะคะ สองตัวนี้ตัดกัน ใช่ไหมคะ ฉะนั้นคุณจะเหลือเท่าไหร่คะ rho G H1T ลบ H2T เห็นไหมมันต่างไปแล้วนะ มันต่างจากตะกี้ที่เราเคยเรียน ตอนนั้นน่ะมันปล่อยสู่บรรยากาศไปเลย ฉะนั้นมันจะไม่ใช่รูปแบบนี้ ฉะนั้นตอนนี้ F1 เรามีค่าเท่ากับ CV1 square root rho G H1T ลบ H2T หารด้วย GF ดึงออกค่าคงที่ นะคะ เขียนเป็น CV1 prime เลย เพราะว่า rho G GF เนี่ยเป็นค่าคงที่ทั้งหมด ถูกไหมคะอาจารย์ดึงออกไปเลย เขียนเป็น CV1 prime เป็นไงคะเนี่ย F1 เนี่ย เป็นฟังก์ชันกับ H1 และ H2 แบบไม่เป็น linear ด้วย ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเอามันไปแทนในสมการที่ 3 เราต้องทำ linearization ให้กับ F1 มีกี่ตัวแปรคะ มี 2 ตัวแปรนะคะ มี 2 ตัวแปร อ้าว ทำเลย linearization นะคะ F1t ก็ต้องเท่ากับ F1 bar บวกกับ df1 by dh1 ก็แทนค่า บวกกับ df1 by dh2 เพราะว่าเป็นฟังก์ชันกับ h1 และ h2 ใช่ไหมคะ อ่ะ diff ได้อะไรอ่ะ diff ได้อะไรอะคะ?